แล่นขึ้นแล่นลงดูเอาเลขบนก็เลขล่างคันเลขบนนี่เป็นหกศูนย์ก็แล่นเลขล่างก็เป็นหกศูนย์ก็แล่นเบิ่งนี่เป็นเจ็ดหกอันนี้แล่นได้ยินหัวอยู่นี่หัวขวดหัวให้ปูดู มันอยู่นี่ซุมนี่มันนะมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละใกล้ๆนี่แหละ
โอ้มันอยู่นี่ติปู
บ่ไกลแบบนี้
มาจอบอยู่นี่ตัวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่นี่บ่ปู่
อยู่
ยืมกันนี่เนาะ
อืมอยู่
มามาเด้อมาเด้อมาบอกให้แม่นๆเด้อ
อ่าสรุปเพิ่นดูสรุปเพิ่นดูสรุปเป็นเลขตัวเพิ่นดูอ่าเป็นเลขขอดหัวดูขอดหัวกลับขึ้นดูขอดหัวกลับได้เลยคนเป็นมันเป็นเลขสองเลยแล้วแม่นเด้เป็นเลขเจ็ดเด้
ครับ
คนเป็นเลขสองแม่นเด้เป็นเลขเจ็ดนะนี่กลับขึ้นเป็นเป็นเลขหกบัดนี้มึงได้ว่าเสียอันนี้คือเป็นหกแล้วนี่เออเป็นเจ็ดอยู่มันจะเป็นเจ็ดเจ็ดเออเป็นกันเลยเลขขอดขึ้นคนว่าเป็นเลขสองหรือเปล่าไม่ใช่เลขสองไม่หางยาวอะไรนี่เอาลาขอดเป็นหัวมึงลาได้ลมมาพัดดูขอดหัวไปดูขอดหัวเขาก็เปลี่ยนละอ่าปูดิติดต่อผู้สาวให้ดอก
เสียบผู้บ่าวตัวสั่น
เจ้าผู้เบา
ครับ
อยู่แล้วมาปูหั่น
ว่าตัวนี้ขึ้นไปตามตัวด้วยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสุดท้ายตัวสุดท้ายสุดละสุดไปสุดไปกันสุดก็จะเข้าหมุนอ่าเอามาอยู่กันต่อไปอีกเจ็ดหกโอเค
เด็กจะได้ปู่
เอาเทียนออกก่อนนะปู่
เจ็ดหก
อืมเจ็ดหก
อุ้ย
เจ็ดหก อยู่ในนี้นะปู่เนาะ
อืมเจ็ดหกตัวเดิม
ยังยังตัวเก่า
ยังตัวโดยังตัวเก่าตัวเดิม
กี่ครั้งก็ตัวเดิมเนาะปู่เนาะ
อีกครั้งก็ตัวเดิมการได้ที่ท่านเชิญกลับนี่อยู่นี่ละมันแล่นอยู่นี่ละเบิดมือแล้ว
ก็ยึดตัวเดียวนี่แหละครับ ปู่
เบิดมือ
อ๋อ
เอาว่าเสียเฮ็ดอีกละเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกเฮ็ดอีกดูออกตัวไหนเลขล่าง
เริ่มอีกแล้วเนาะปูเริ่มอีกบ่ปู
เลขล่างดูเลขล่างดู เลขล่างเป็นหกบ่ละหกศูนย์บ่นั่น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 
เอ้า
แม่นแล้วพี่น้อง
นั่น
โอ้แล่นแล้วแล่นแล้ว
หกศูนย์หกศูนย์อีเลีย
อืม
หกศูนย์บ่ละ
ทั้งที่ไม่มีลมเลยครับ
อืมเรียนเองเลยนะ
หกศูนย์บ่ละ
โอ้โห
หยุดเด้อมันหกศูนย์ก็หยุดเลย เป็นหกศูนย์บ่นี่นั่นหยุดแล้ว
อืมหก
หยุดบ่
รถอีดีล่ะ
อีหลีพี่น้อง
หกจริง ๆ เนาะ
อืม
คุณงมหน่อยทุนหน่อยตัวได้ครับ
ก็เจ็ดหกกับหกศูนย์นี่แหละ
เก้าเจ็ดหกกับหกศูนย์
เอาพี่น้องที่แคปหน้าจอไว้เบิ่งก็ได้เด้อครับ
อ้าวหยุดแล้วหกศูนย์
หยุดแล้วหยุดแล้วมาปูหกมันบ่นี่
มาหกแล้วหยุดเดี๋ยวเนาะ
เอาเอาต่อเอา
เอาไป
บ่ทันครบปู
หยุดไป
ได้หกแล้วได้หยังอีกต่อบัดหกศูนย์บ่
บัวไปแล้ว
หกศูนย์
หยุดแล้ว
หกศูนย์เลยนะ
หกศูนย์ครับอ
หกศูนย์แล้ว
ศูนย์นะครับ พี่น้อง
ืม
อยู่สั่งมั่งแล้วพี่น้องบ้านนี้
หกศูนย์
หกศูนย์ลาง
ศูนย์ล่าง
ทำกี่รอบก็ได้แต่ตัวนี้นะปู่เนาะ
มานี่ปูอย่าเอาบุญได้อบัดเอาบุญได้อบัดนี่เอาบนมีหยังบนมันจะแล่นบนไว้บัดนี่แล่นบนบ่
อืมปูสิทดสอบบนบานนี้พี่น้อง
บนได้อบัดบนได้อบัดนี่
คือปู่ทดสอบให้ดูเนาะ
อืม ทดสอบให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ
แล่นบนบนดูอ่าแล่นบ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 นเลขบนเลขบนเลขบนเด้
เดี๋ยวของเด็กชัดเลย
อบนน้ำบนบนบนไปบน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 ตามน้ำตาตรงน้ำตรงตาตรงน้ำตรงน้ำ
หมุนเลยเด้อ อย่าว่ากันเลยสิพี่น้อง
เอาเอาเอามา
บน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 ล่างได้แล้วครับ
ยกแก้มาเลยยกแก้มาอย่าเป่าอย่าเป่า
ลงมาแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เริ่มไม่ย่ำใดลมมาเนาะ
เพิ่นอยากมาไอ้ตัวนี้เพิ่นอยากมาหากัน
เอา
อืม
แคปหน้าจอได้ครับพี่น้องเสียกเสียกเสียกเส้นใหม่ เสียกเสียกเส้นใหม่
เพิ่นเป็นอย่างหยังคืออยากเป็นหยังคืออยากมาปู
เชือกเส้นใหม่
เพิ่นก็อยากโซ่นี่อยากอยาก
เส้นใหม่
อยาก
คือเฮาอยากอยากโซ่อยากนี่แหละอยากนี่
ใครอยากโชว์กู
เอออยากโซ่กันนี่
ดีเหรอ
เชือกอีกเส้นหนึ่งอยากโชว์เหรอครับปู่
อยากโซ่กันนี่
แล้วทีเนี้ยอยากโชว์
อุ้ย
มีสองเส้นเด้อ
ดาราเป็นพระเอกบอก
เอา
รูปรอบบอกพวก
เอาเรียก เรียกบนเรียกบน
รอบวันนี้อยากโซ่
เรียกบนดู
เขาสามตัวอีก
รอบนี้บน
อันนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้อง
บนเด้อล่ะเด้อสามตัวบนคือว่าสองตัวบนก็ได้เด้อเอาเป็นเลขอันไหนบอกมาดูมันจะเป็นเลขเป็นเลขไหนอยู่หันละเลข
ปูว่าเลขอยู่ในกระดาษนั่นน่ะ
ตัวไหนละปู่ได้นะครับ
ตัวใดล่ะปูน่ะ
ปู่ชี้ให้ดูหน่อยครับ
ปั๊บ
อยู่ในกระดาษนี้นะครับ
ลบขึ้นแบบ มันหลุดมันหลุดเอาหยุดก่อนเด้อหยุดก่อนแหลมหลุดเลย
ตัวไหนครับปูน
อันนี้ก็เป็นเลขเจ็ดหก
เจ็ดหก
เป็นเจ็ดหกบ่ปู
อืมเจ็ดหก
โอ้บ่ไปใส่มาใส่นี่หกกับเจ็ดนั่นตัวเก่าตัวเดิมเด้อพี่น้อง
อืม
เจ็ดหก
ทำกี่รอบก็อยู่แต่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ตัวนี้เนาะ
ครับทำกี่รอบก็เหมือนเดิม
ก็ตีเป็น
ครับผม
เขียนมาจะ
ตีเป็นเจ็ดหกศูนย์ล่ะ
เจ็ดหกศูนย์
ตีมาได้ก็ปู
เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
ตะวันออกเฉียงเหนือเด้อตะวันออกเฉียงเหนือ
แต่ในกระดาษมันหกเจ็ดศูนย์
มาในหมุนทิศมาทิศใต้ละ
ตะวันออกพูดตะวันออกจับเองอืมเอาเลขสามตัวไหนวะตะวันออกเด้อ
มันจะตัวเดิมไหมใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกันนี่นะเอานี่สุดท้ายเด้อเด้อสุดท้ายเด้อเขียนไปท้ายไปเด้อสุดท้ายเด้อ
ท้ายแล้ว
ครับสุดท้ายครับ
บนบนบนสองตัวได้สามตัวก็ได้เดียวเลยตะวันออก
ครั้งสุดท้าย
เอาแลนสามตัวดูนี่
เนี่ยมันเหมือนตัวนั้นนะปูตัวสีดำๆนั่นนะ
อ่ายังไม่ยัง ยังไม่สุดเลย เดี๋ยวสุด
คล้ายๆสีดำๆอีก
ให้สุดก่อนยังไม่สุดเลยเลขหกมาแล้วนี่ตัวที่นี่ตัวบนนี่เลขบนได้เนี่ยหกมันตัวนึงกันเด้อหกมาแล้วหกมาแล้วยิงตัวที่สอง
เบิ่งเอาเด้อตีซอยกันพี่น้อง
ตัวสองไปเลยจังเอานี่ขอดหัววะมันก็หัวกันวะเจ็ด
โอ้ยเพิ่นหิวน้ำ
ถ้าเพิ่นหิวน้ำ
เป็นศูนย์นะ
อยาก
อืม
แล้วมันหยุดก่อนมันหยุดมันหยุดมันหยุดก่อน
หยุดแล้วปูหมุนไปบ่ได้
ชุดบนบ่ปูนี่
อ้าวสรุปอยู่ในกระดาษ
ตัวไหนครับปู
ตัวไหนครับ
เจ็ดเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เจ็ด
เจ็ดหกคือเก่า
เจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดหกศูนย์ค่ะ
ศูนย์
เหมือนกันหกศูนย์บนสองตัวก็จะเจ็ดหกล่างสองตัวก็หกศูนย์ก็ได้มันน่ะ
ปูอันจกออกมาวางไว้นี่ได้บ่ค่ะ
แบบนี้ก่อน
วางไว้นำกัน
อาจจะเป็นเลขเอ่อเก้าก็ได้นะหกเจ็ดก็ได้เจ็ดหกก็ได้เอาเข้าหกเอาเข้าหกวนไป
เข้าหกบน
เก้าหกบน
เข้าหกวน
เก้าหกบน
เข้าหกวน
ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์วาง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อย
อ่า
ลงแล้ว
เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ปู
จ้ะปู
วางเลยครับปู
ถูก
เออ ถูก
ตกลงตัวใดครับปู
ตัวไหนครับ
เจ็ดหกศูนย์เก้าหกกับหกศูนย์
บ่เอานอนลง
ส่วนนี้จะเมื่อเป็นยังไงครับปู
เจ้ามือก็อ่าท่านตอบ อ่าให้เบิ่งเอาก่อนอ่าอ่าฟันธงแค่นั้นก่อน
ครับ ครับ
อ่าให้ซื้อเอานะที่วานล่ะถ้าทุนน้อยก็ซื้อได้สามตัวตัดออกเจ็ดศูนย์หกศูนย์
สำหรับงบหน่อยทุนหน่อย
แมน
ครับ
คือฟันธงไว้แล้วสามตัวนี่นะ.